สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่บ้านหัตถเศรษฐีวันนี้พาแฟนผู้ครั้งแรก พี่ผู้ชายยังไม่ได้สักสักไปยัง
พี่ผู้ชายยังไม่ได้สักค่ะ
พี่ผู้หญิงสักไปแล้ว
สักแล้วค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
เยอะมากเลยค่ะ
อย่างเช่น
เมื่อก่อนที่ตอนมาสักใหม่ๆเราเงินหมุนหน้าไม่แบบชักหน้าไม่ถึงหลังเงี้ย
หมุน ตึง
เงินหมุน
ต้องจำนำ
ทั้งจำนำทองด้วย
พี่ก็บอกว่าเคยจำนำทองนะ เพราะธุรกิจเขามันใช้เงินเยอะ
ใช่
จะล้างตาจะไหลนะเสียงอะดูดิ
พอพูดถึงการ
ถูกแล้วจะร้องแต่มันเปียกดี
ลูกค้าหลายคนคุยกันไป มันสุดๆเลยเหมือนกัน และตอนนี้เป็นไงบ้าง
ดี
พูดไม่ออกค่ะ <laughs> พาหนูจะร้องไห้ไปด้วยค่ะ เราดีใจ
ดีขึ้นเยอะแล้วเงินเก็บก็คือเยอะแล้วค่ะ
มีมีเงินเก็บแล้ว
มีเงินเก็บแล้ว
ผมดีใจอะ
ประมาณกี่เดือนนะ
ครึ่งปีแหละ
ครึ่งปี
ครึ่งปีเนาะ
ค่ะ
ตามแม่สุมา
ใช่
คิดนานไหมวันนั้น โอ้ไม่นานนะเพราะพอรู้พี่สุเลยเข้ามาเลยหนูจำได้
ไม่นานเลยมาเลย
เห็นไหม
มาเลยค่ะ
อืม
ดีจริงๆค่ะชีวิตเปลี่ยนจากแฟนไม่เคยเชื่อนะคะ
แฟนพี่แฟนพี่เขาไม่เชื่อแต่พามา
ไม่เชื่อเลยแต่พามา
เขาเห็นความแตกต่าง
ใช่แล้วกลับไปก็ดีขึ้นดีขึ้นคราวนี้ก็เลยบอกให้แฟนมา
มาสักด้วยกันดู
ใช่ค่ะก็
มีเงินเก็บแล้ว
ใช่
ก็อยากหนูก็อยากให้พี่เขาแบบว่าสำเร็จเนาะเขาเรียกว่ามั่นคงในชีวิตมากกว่านี้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเริ่มต้นได้ไปเท่านี้น้องปาว่ามีความสุขแล้วแหละ
มัน
น้องน้องเขามีความสุขขึ้น
มันแบบ มันแบบเราไม่คิดมันจะแบบ
เป็นไปได้
แล้วมันจะสถานการณ์อย่างนี้ด้วยนะคะ
ในโควิดใช่ไหม
ใช่แล้วมันมีแต่คนอุปถัมภ์มีแต่คนช่วยเหลือ
ผู้ใหญ่ดี
ใช่ค่ะกลับไปดี
พี่เขาพูด
ดีเลยค่ะ
อันนี้เนาะเนี่ยก็เห็นว่าความตื้นตันใจของคนเรามาต้องบอกว่าลูกค้าหนูไม่ได้เป็นคนรวยมาสักนะ เป็นคนที่สุดๆแล้วอะไม่รู้จะหาทางออกอะไรบางทีไม่มีทางเลือก
ใช่
บางคนก็มาเริ่มต้นจากหนึ่งพันมันก็เปลี่ยนชีวิตเขาได้เหมือนกัน ลองดู
จากที่เราหมุนตึงๆตึงๆนะคะ
ตึงนะ เพราะว่าพี่ก็บอกว่าเขาเคยรับแสนก็จ่ายแสนเลย
ใช่รับล้านก็จ่ายล้าน
นะ รับนะ รับเยอะจ่ายเยอะเช่นกัน
รับเยอะจ่ายเยอะค่ะแต่ทุกวันนี้เราเหลือเก็บ
สบายขึ้น
จากจากห้าเดือนที่แล้วเรายังแบบตึงๆอยู่เงี้ยค่ะแต่ห้าเดือนหลังมาเนี้ยเราเหลือเงินเก็บเหลือเก็บแบบ
หนูขอให้มีเงินเก็บหลายๆล้านนะพี่ได้แน่นอน
สาธุ
หัน
ทรงดีค่ะทรงดี
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
นี่ตรงนี้นะ พี่ผู้ชาย
นี่ตรงนี้ไม่เชื่อเลย
คนนี้เชื่อไหม
เชื่อแล้วครับ
เชื่อแล้วครับ วันนี้มาสักถุงทองเลยนะ
วันนี้มาสักถุงทอง
ค่ะ
ก็เมื่อกี้นั่งคุยกันยาว
เดี๋ยว
ก็เลยดูมีเวลาก็เลยเล่าให้ฟัง เจ็บไหมคะ
ค่ะ
นิดนิด
ตอนแรกกลัวกว่านี้เนาะ
โอ้โหกลัวเลยครับที่ กลัวนี่คือสิ่งนี่แหละเจ็บ
คือสิ่งสิ่งที่ไม่อยากมาคือกลัวเจ็บ
ใช่
แต่ว่าชีวิตเราดีขึ้นมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าต้องทนให้ได้เนาะ
ใช่ครับ มันนิดเดียว
พี่เขามีเส้นพรสวรรค์นะจากที่เมื่อกี้แม่คุยใช่ไหมอ่ะเราคุยกับแม่
ไม่ไม่มีไม่มีไม่ไม่มีคือพี่เขามีมือเหมือนเป็นมือนักศิลป์
อ่ะพี่เขามีอะไร อ่ะเป็นมือแม่ไม่ได้ถามนะว่าอาชีพอะไรเมื่อกี้
เป็นมือ อ่ามือเป็นมือนักศิลป์คือลูกมือลักษณะมือเนี่ยมันเป็นมือนักศิลป์
อ่ะฮะ
แต่คนที่เขาเขาเขาทำอาชีพอะไรนะเมื่อกี้เออ
เขียนเขียนเครื่องบรร
เบญจรงค์
เขียนเบญจรงค์ใช่ไหม
เขียน เครื่องเบญจรงค์
ทีนี้ทำอาชีพเนี้ยมันจะต้องมีเส้นพรสวรรค์ก็เรียกว่าเส้นพรสวรรค์มันถึงจะดังนะคะ
พรสวรรค์ ใช่มันถึงจะดันเด่น
มันถึงจะดังให้ดังได้
มันได้ราคา
มันได้ราคา
เออหนูใช้คำว่ามันได้ราคา
ทีนี้เราใส่เส้นดำไปแล้วค่ะเส้นดำไป
เรารอดูนะ
เราเรา
ครั้งที่แล้วเขาให้คุณแม่บ้านเขาสักนะคะแม่บ้านเก็บเงินค่ะ <laughs> นะคะคราวนี้คนทำก็ต้องรวยด้วยสำเร็จด้วยนะวัน
อืม
สาธุ
นี้น้องปาก็อวยพรขอให้ทุกคนโชคดีทั้งคนที่เห็นคลิปด้วยขอให้สมปรารถนาขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะพี่เขาทำ
ขอให้รวยเป็นเศรษฐี
ชามชามเบญจรงค์อยู่ที่
กระทุ่มแบน
กระทุ่มแบน
กระทุ่มแบนมีมีชื่อเพจไหมพี่อ่ะเรากลับมา
ส้มเบญจรงค์
เอ่อ ร้านต้มเบญจรงค์ค่ะ
ส้มเบญจรงค์นะ
ค่ะ
ใช้ทองคำแท้เขียนนะคะเมื่อกี้เขาบอกผมซื้อทองทีสามสี่แสนนะพี่เขียนทองอ่ามันเลยราคาสูง
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช
ถ้าอยา
่
ใคร
กจะได้เป็นที่อะไรนะ
ใครอยากได้งานดีงานเด่นไว้ให้พระพ่ระผู้ใหญ่ไว้ให้
ใช
ของขวัญ
คนใหญ่คนโตของขวัญ
ใช
อ่าของ
่
ให้นึกถึงส้มเบญจรงค์
ขวัญของขวัญ
ใช่ค่ะ
ของขวัญของชำร่วย
ของขวัญของชำร่วยนะ
อ่าถ้ามาจากเพจนี้
ค่ะ
ส้มเบญจรงค์นะคะ
ราคาพิเศษ
ค่ะเดี๋ยวให้ราคาพิเศษเลยค่ะ
นะ ติดต่อได้เลยนะจ๊ะน้องปาขอให้พี่ร่ำรวยมีชื่อเสียงขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะแม่เปิ้ลน้องปาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ แล้วพี่สักไปเป็นยังไงบ้าง
ดีมากค่ะ
ดีเรื่องไหนเอ่ย
ก็เรื่องเงินโชคลาภแล้วก็ผู้ใหญ่เมตตาค่ะ
อ๋อ นานไหมกว่าจะรู้สึกว่าดีขึ้น
ก็เกือบเดือนเกือบเดือนนะคะ
ก็เร็วเนาะ
ที่ว่ามีอ่าใช่ใช่ใช่เพราะหนูเพิ่งสักไปเมื่อครั้งที่แล้วที่มาค่ะ
อ่าฮะ
ที่บ้านอะไรนะบ้าน
ใช่
อ่าใช่ใช่ใช่อันนั้นหนูมาทำครั้งแรก
ขนาดถุงเงินก็รู้สึกว่าตัวเองดีขึ้น
ใช่ค่ะใช่
ขอให้สมปรารถนานะเดี๋ยวเราเจอกัน
ขอบคุณค่ะ